ค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ตองและเพื่อนๆของพี่ตองเนี่ยจะพาทุกคนไปรู้จักกับทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของ Freud นะคะในขั้นที่ สามถึงห้า ค่ะ ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีแฮ่สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของ Freud ขั้นที่สามถึงห้าครับ โดยในขั้นนี้คือขั้นอวัยวะเพศหรือขั้นความรู้สึกทางเพศแบบแฝงครับ โดยในขั้นนี้ลิบิโดจะไปกระตุ้นบริเวณอวัยวะเพศทำให้เด็กเกิดความสนใจในการเปลี่ยนแปลงของเพศมากขึ้น ส่งผลกระทบให้เด็กต้องการจะจับอวัยวะเพศ เพื่อลดความเครียดของตนเองลง แต่ผู้ใหญ่กลับใช้ค่านิยมเก่าๆ มาตัดสินว่าการทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิด ซึ่งส่งผลให้เมื่อเด็กโตขึ้น เด็กจะเป็นคนที่กล้าแสดงออก กล้าพูดในเรื่องของเพศมากเป็นพิเศษครับ ตามทฤษฎีของ Freud กล่าวว่าเด็กผู้ชายมีปมชื่อเอนติปุส ซึ่งเป็นปมที่ทำให้เด็กผู้ชาย ต้องการความรัก ต้องการการดูแลจากแม่เป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่น เด็กผู้ชายเห็นพ่อถูกแม่กอดก่อนไปทำงาน ทำให้เขาเข้าไปอ้อนแม่เพื่อให้ถูกกอดเหมือนพ่อ ส่วนเด็กผู้หญิงมีปมชื่ออิเล็กตาซึ่งทำหน้าที่ให้เด็กผู้หญิงมีความต้องการความรัก ความต้องการการดูแลจากพ่อเป็นพิเศษ ซึ่งปมนี้จะทำให้เด็กมีพัฒนาการทางเพศอย่างถูกต้องครับ ตัวอย่างของปมนี้นะครับคือ เมื่อเด็กผู้หญิงเห็นพ่อไปดูแลแม่เป็นพิเศษ เขาจึงเลียนแบบพฤติกรรมต่างๆของแม่ เพื่อให้พ่อมาดูแลเขาเช่นเดียวกันครับ
ขั้นแฝงอายุ หกถึงสิบสอง ปีนะคะ หรือระยะก่อนเข้าสู่วัยรุ่นค่ะ เด็กวัยนี้จะมุ่งความสนใจไปที่พัฒนาการทางด้านสังคมและด้านสติปัญญานะคะ เป็นช่วงที่เด็กๆจะถูกมองว่าแสนรู้หรือแก่แดด ชอบพูดอะไรที่ดูเป็นผู้ใหญ่ เด็กจะสนใจในทุกๆเรื่องพร้อมที่จะเรียนรู้ความมีเหตุผลและผิดชอบชั่วดีนั่นเองค่ะ เด็กในวัยนี้มักจะชอบคิดหรือชอบวิเคราะห์ ดังนั้นพ่อแม่จึงควรให้ลูกได้คิดเรื่องหนักๆด้วยตนเองบ้างค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นวัยรุ่นค่ะ อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีค่ะ ในระยะนี้เด็กจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างแท้จริงค่ะ คือจะมีความเปลี่ยนแปลงทั้งสู่ช่วงวัยรุ่น ทั้งทั้งทางด้านร่างกาย และสรีรวิทยาที่เกี่ยวข้องทางด้านจิตใจและสังคมเป็นอย่างมากค่ะ และยังเป็นวัยที่ต้องการความเป็นอิสระเป็นอย่างมากค่ะ และต้องการพัฒนาความสามารถในด้านการพึ่งพาตนเอง และสร้างความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่กับพ่อแม่ และความสัมพันธ์แบบเพื่อนทั้งเพื่อนต่างเพศ และเพื่อนเพศเดียวกันค่ะ พัฒนาอัตลักษณ์ที่สอดคล้องกับค่านิยมและวัฒนธรรมไทยค่ะ และเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าค่ะ และบุคคลใดนะคะที่สามารถสลายปมทุกระยะที่ผ่านมาได้จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ขั้นเพศอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคะ ลิบิโดจะไปกระตุ้นบริเวณอวัยวะเพศค่ะ และจะเป็นไปอย่างมีวุฒิภาวะทางเพศค่ะ กล่าวคือพร้อมต่อการสืบพันธุ์ การละภาวะความเครียดจึงเป็นการบำบัดความเครียดด้วยตนเองค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากสภาพทางสังคมไม่เอื้ออำนวยต่อการให้บุคคลในวัยนี้มีคู่ครองทั้งที่จริงๆนะคะ ในวัยนี้ต้องการความสืบพันธุ์สูงมากค่ะ
ฟรอยด์กล่าวว่า ถ้าเด็กเติบโตโดยมีพัฒนาการที่ดี เด็กจะมีบุคลิกภาพที่ดี แต่ถ้าโตแล้วมีปัญหาด้านการพัฒนาบุคลิกภาพ เด็กก็จะเติบโตขึ้นมาโดยมีบุคลิกภาพที่ไม่ดี ซึ่งมีลักษณะต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง จะเป็นคนรักสะอาดเกินไป หรือตรงกันข้ามก็คือจะเป็นคนรุงรังไม่เป็นระเบียบ อาจจะเป็นคนสุรุ่ยสุร่าย หรืออาจจะเป็นคนตระหนี่ก็ได้ การพัฒนาบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะกับวัยทารก วัยเด็ก และวัยรุ่น ระบบการทำงานประสานกันดี เนื่องจากเด็กมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือโลกภายนอกมากขึ้น องค์ประกอบส่วนที่มีการพัฒนาทางบุคลิกภาพคือ หนึ่ง วุฒิภาวะ ก็คือขั้นพัฒนาตามวัย ความคับข้องใจจากความไม่สมหวัง ความไม่พร้อมของตนเองทางด้านร่างกาย เชาวน์ปัญญา ขาดประสบการณ์ สี่ ความคับข้องใจ ความขัดแย้งภายในตนเอง ห้า ความวิตกกังวล เนื่องจากความกลัวหรือความไม่กล้าของตนถ้ามีความคับข้องใจมากเกินไป จะเกิดปัญหา กลไกการป้องกันตัวก็คือ หนึ่ง repression การเก็บกด ลืมเรื่องที่สะเทือนใจทำให้รู้สึกกังวล สอง การป้ายความผิดให้ผู้อื่น หรือ projection การโยนความผิดและความคิดความปรารถนาของตนให้กับคนที่ให้กับคนอื่น สาม การหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง หรือ rationalization การปรับตัวโดยการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง โดยจะอธิบายให้เป็นที่ยอมรับ เช่น คนอ้วนจะกินอาหารมากในงานเลี้ยง และบอกว่าจะหาอาหารที่ดีกินแบบนี้ไม่ได้ที่ไหน
สี่ การถดถอย หมายถึงการหนีกลับไปอยู่ในสภาพอดีตที่เคยทำให้ตนเองมีความสุข จะเกิดขึ้นเมื่อมีความขัดแย้งทางจิตใจ ตัวอย่างเช่น เถียงสู้เพื่อนไม่ได้เลยร้องไห้ออกมาค่ะ ห้า การแสดงปฏิกิริยาตรงกันข้ามกับความปรารถนาที่แท้จริง หมายถึงกลไกการป้องกันตนเอง โดยการทุ่มเทในการแสดงพฤติกรรมตรงกันข้าม กับความรู้สึกของตนเองที่ตนเองคิดว่าเป็นสิ่งที่สังคมอาจจะไม่ยอมรับ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีความเป็นโฮโมเซ็กชวลในจิตไร้สำนึกจะแสดงอาการรังเกียจเกย์อย่างมากค่ะ หก การสร้างวิมานในอากาศหรือการฝันกลางวันนะคะ เป็นกลกลไกประเภทนี้เป็นการสร้างจินตนาการหรือมโนภาพขึ้นมาเองค่ะ ตัวอย่างเช่น คนไม่สวยก็นึกฝันว่าตัวเองสวยค่ะ
ต่อไปนะคะ ข้อ เจ็ด ค่ะ การแยกตัว หมายถึงการแยกตัวให้พ้นจากสถานการณ์ที่มีความคับข้องใจนะคะ โดยการแยกตัวออกมาอยู่ตามลำพัง การแยกอารมณ์ออกจากความคิดและความปรารถนา เป็นอารมณ์ที่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น ตองอกหักจึงอยากอยู่คนเดียวเงียบๆตามลำพัง เพื่อทบทวนความคิดของตนเองค่ะ ข้อ แปด การหาสิ่งมาแทนที่ค่ะ เป็นการระบายอารมณ์ความโกรธ หรือความคับข้องใจจากบุคคลหรือสิ่งของต่างๆ แต่สิ่งของเหล่านั้นไม่ได้เป็นต้นเหตุนะคะ การแทนที่โดยความรู้สึก เช่น ผู้หญิงที่เกลียดพ่อที่ดื่มสุรา ทำให้เกลียดผู้ชายทุกคนที่ดื่มสุราไปด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ เก้า ค่ะ การเลียนแบบ การเลียนแบบหมายถึงการปรับตัวโดยการเลียนแบบบุคคลที่ตนนิยมยกย่องค่ะ โดยการเลียนแบบนั้นจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติค่ะ จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดความศรัทธาในตัวคนใดคนหนึ่งค่ะ ตัวอย่างเช่น เด็กคนหนึ่งมีความชื่นชอบในตัวดาราคนหนึ่งมาก จึงพยายามเลียนแบบพฤติกรรมทางด้านร่างกายหรือว่านิสัยใจคอค่ะ ให้เหมือนบุคคลเหล่านั้นมากที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับการประยุกต์ใช้ทฤษฎีพัฒนาการทางเพศของซิกมันด์ ฟรอยด์นะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เด็กมีการพัฒนาการทางด้านบุคลิกภาพที่เหมาะสมได้ เพราะหากเด็กผ่านแต่ละวัยมาโดยไม่มีปัญหา ไม่เกิดการชะงักที่วัยใดวัยหนึ่ง ก็จะโตขึ้นและก็มีบุคลิกภาพที่ปกติค่ะ แต่ถ้าเด็กมีปัญหาในแต่ละขั้นของการพัฒนาการก็จะมีบุคลิกภาพที่ผิดปกติค่ะ เช่น เด็กเกิดการชะงักที่ขั้นปากนะคะ ก็จะส่งผลต่อเด็กเมื่อเด็กโตขึ้น เช่น สูบบุหรี่ กัดนิ้ว ดูดนิ้ว รับประทานอาหารมาก เป็นต้นค่ะ เราจึงควรมีการเลี้ยงดูที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากที่ได้ฟังทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของ Freud ในขั้นที่ สามถึงห้า กันไปแล้ว พี่ตองหวังว่าวิดีโอที่เราจะทำขึ้นนะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย